ทักษาพารวยปี 2567 และ 68 แตก 3 ตัวมาแล้วหลายงวด 2 ตัว หลายงวดติด เป็นเลขเด็ดเลขดีมีโชค ทำนายจากสูตรลับจักรวาลจากวิชาทักษาพยากรณ์ โดยนายปรีดีมีวิชา อีก 12 งวดหลังของครึ่งปี 68 นี้ ท่านสามารถใช้เป็นไกด์ไลน์ทายผลรางวัลได้ในราคาเล่มละ 149 บาท มาดูกันว่าแตก 3 ตัวอย่างไรกันนะครับ วันที่ 1 ธันวาคม 2567 ให้ 643 843 เลขเด่น 2 ตัวคือ 33 34 39 81 62 และ 85 ผลปรากฏว่าออก 84361 งวดนี้แตก 3 ตัวนะครับ ตรงตัวเป๊ะเป๊ะเดะเดะเลยครับมาที่หน้า 12 นะครับ กับ 16 ธันวาคม 2567 ชุด 2 ตัวนะครับ ออก 63 ล่างตามภาพเลยครับ มาวันที่ 30 ธันวาคมนะครับ แต่ให้ใช้กับงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ ตามหนังสือนั้นทำนายทายไว้ล่วงหน้าให้เลขเด่นก็คือ 5 6 เป็นเลขรูดบนล่างนะครับ และชุดเจาะ 2 ตัวมี 51 52 57 นะครับ ผลปรากฏว่าออก 51 ล่างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเข้า 2 ตัวนะครับ มาล่าง มางวด 17 มกราคม 2568 งวดที่จะถึงนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้ทำนายไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ปี 67 นะครับ 17 มกราคม 2568 เลขออกวันศุกร์นะครับ เลขดีมีโชค งวดนี้ให้ 2 8 5 และ 4 เป็น 85 เป็นตัวเต็งนะครับ ชุด 2 ตัวมี 81 82 85 51 52 57 ฟันธงไปที่ 85 ชุดเดียวนะครับ คุณก็เลือกนำไปใช้นะครับ ชอบเลขไหนระหว่างเลข 8 กับเลข 5 ก็สามารถนำไปเล่นได้เลยนะครับ ตามชอบ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ หากสนใจนะครับ กับ 12 งวดสุดท้ายนะครับ ของครึ่งปี 2568 ก็สั่งซื้อมาได้เลยครับ กับทักษาพารวยนะครับ ปี 2568 ก็จะเหลือ อีก 12 งวดจนถึง 16 มิถุนายน 2568 นะครับ ในราคาเล่มละ 149 บาท สามารถสั่งซื้อได้ทั้ง ทางไลน์และทางแชทนะครับ ขอบคุณครับ